เขาบอกระวังนะ กระเทยอย่าเข้าใกล้ไฟเดี๋ยวไฟไหม้กระเทยนะคะ อลังการมากทุกคน มาจ้ะ อืม อืม อร่อย ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีเน่ Channel จ้า ค่ะชีเน่อยู่ที่ตลาดนัดเปิดท้ายพระรามสอง เนื่องจากชีเน่เล่นเกมอยู่ตอนประมาณตีสามแล้วก็ไปดูคลิปใน YouTube เห็นร้านข้าวผัดทุกคนค่ะเขาผัดแบบปุ๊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 บแล้วก็ไฟลุกขึ้นมาฟูแล้วก็แบบผัดแบบว่าขโมงชงเฉงอะทุกคนแล้วก็คล่องแคล่วมาก คือดูแล้วน้ำลายไหลอะไม่ได้แล้วต้องขับรถนะคะ ทุกคนจากรามคำแหงมาที่พระรามสองนะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะพาไปดูทุกคนอย่าลืมช่วยกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ให้ชีเน่ด้วยทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะ อีกอย่างหนึ่งทุกคนค่ะชีเน่เพิ่งหัดเล่น TikTok แล้วก็ Instargram นะคะ ตามไป Follow กันได้เลย โดย search ว่าชีเน่ Channel จ้า ทุกช่องทางเลยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนค่ะ
Okay.
อยากกินข้าวผัดหมู
กุ้งหมึกกุนเชียงหมูยอแล้วก็ข้าวผัดปู
แต่รับรองทุกคนดูแล้วต้องหิวข้าว อย่าลืมบอกด้วยนะดูตอนกี่โมงทุกคนค่ะไปกันเลยจ้า <laughs> อ่าทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในตลาดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนนะคะ เดินเข้ามาในตลาดนะคะ ก็อย่าลืมสแกนด้วยนะคะ อุณหภูมิแล้วก็เอ่อแอลกอฮอล์แล้วก็ลงทะเบียนด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปหาร้านกันจ้า ตอนนี้ได้กลิ่นแบบว่ากลิ่นผัดแล้วทุกคน แต่ว่ายังไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหน ร้านอยู่ตรงไหน แต่ดิฉันได้กลิ่นแล้วนะกลิ่นแบบว่ากระทะไม่ไหม้ลอยมาทุกคนค่ะ เดี๋ยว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 หาก่อนเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อนค่ะทุกคนค่ะถึงแล้วไม่ใช่ทุกคนเมื่อกี้ชีเน่เดินผ่านไปนะยุทธข้าวผัดปูเขาก็จะมีข้าวผัดปู ข้าวผัดแฮม ข้าวผัดกุนเชียง ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดหมู ข้าวผัดหมึกข้าวผัดไส้กรอก ข้าวผัดปลาเค็ม ข้าวผัดแหนมนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โห เยอะมาก ราคาก็ สี่สิบห้าสิบ บาทเองนะทุกคน ของเราเอาเป็นข้าวผัดแหนมปลาเค็มกุนเชียง แล้วก็ข้าวผัดปลาหมึก กุ้ง ปู อย่างละกล่องจ้ะ อ๋อ ข้าวนี่ก็คือแบบว่าใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดีนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเขาต้องชั่งด้วยนะ มีแบบตาชั่งแบบอย่างดีเลยทุกคน ละเอียดมาก แล้วก็จะปรุงไปเสร็จเลยทุกคนค่ะ เห็นไหม เนี่ย ปรุงไปเสร็จเลยจ้า น้ำซอสค่ะ น้ำซอสค่ะ ลงไป นี่ นี่ จากนั้นเขาก็จะมารอผัดนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบนะคะ โอ้ ทุกคนดูดิปู กล้ามใหญ่ๆกันเลย แล้วก็อันนี้กุ้งจ้า กุนเชียง ทางด้านนี้กุนเชียงนะคะ แล้วก็มีแฮมค่ะ มีปลาสลิดด้วยนี่ แล้วก็ปลาเค็มนะคะ มีหมู มีหมึก และด้านนี้เป็นไส้กรอกเหมือนกันค่ะ แหนมจ้า แครอท หอมใหญ่ แล้วก็ผักจ้ะ ไป เดี๋ยวไปดูพี่เขาผัดกันนะคะ อืม ใส่น้ำมันค่ะ ใส่เนยค่ะ ตอกไข่ลงไปค่ะ สองฟองค่ะ อืม กระทะร้อนแล้วนะคะ หอมเนยมากทุกคน ใส่ไข่ค่ะ เขาบอกระวังนะ กระเทยอย่าเข้าใกล้ไฟ เดี๋ยวไฟไหม้กระเทยนะคะ กระเทยสะอาดไหม เท่ สะอาดไหม อ่า เห็นไหม เขาบอกกระเทยสะอาดคือกระเทยสวยนะคะ ทุกคนค่ะ ออดสะอาดก็คือไม่สวย โอ้ ว้าว อืม จากนั้นใครสั่งอะไรนะทุกคนเขาก็จะหยิบนะ แล้วก็ใส่อันนี้เป็นหมึกนะคะ อลังการมากทุกคน นี่ต้องพาไปแข่งมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์แล้วนะ ใส่หอมจ้า ผัดต่อจ้าทุกคน อันนี้เป็นข้าวที่ผัดแล้วเมื่อกี้นะ ทีนี้เขาก็จะมาใส่เครื่อง อืม ก็คือนกพิราบแถวนี้ก็จะอ้วนมากนะคะทุกคนค่ะ ผัดกันเรื่อยๆทุกคนลูกค้าคือมารอคิวกันเยอะมากเลยอะ เนยจ้า ไข่ อืม เดือนหนึ่งใช้กระทะกี่ใบเนี่ย มันสองใบเดือนนึง มันหักเหรอทุกคนกระทะมันจะมีรูปทรงที่แปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าเขาต้องแบบตวัดกระทะนะ น่ากินมากทุกคนค่ะและที่ฉันเห็นตอนเวลาตีสามเมื่อคืน รีบมาเลยจ้ะ เขาผัดเสร็จเขาก็จะตักไว้ก่อนนะทุกคนค่ะ นี่แล้วก็ตักแล้ว หมึก กุ้งนะคะลงไป แล้วก็ปูค่ะนี่ แบบนี้จะราคาเท่าไหร่นะห้าสิบหรอหรือเท่าไหร่ ห้าสิบบาทค่ะทุกคนค่ะ อ่า ใส่ต้นหอมนะคะ ลงไปเออเลิศ อ่าพิศวาสค่ะเห็นว่ากระเทยสะอาดนะคะทุกคนค่ะก็เลยแถมกุ้งให้หนึ่งตัว ใส่กล่องแล้วค่ะเขาก็จะมีต้นหอมนะคะแล้วก็มีแตงกวา มีน้ำปลาให้นะคะอุ้ยลงไปแล้วทุกคนค่ะดูไฟดิ มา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  ไฟลุกมาก เดี๋ยวเราจะได้ไปชิมกันนะคะทุกคนปกติเปิดขายทุกวันไหม ขายกี่โมงถึงกี่โมงตัวเอง บ่ายสองถึงสามทุ่มนะเปิดทุกวันนะคะทุกคนเสิร์ช จี พี เอส ว่าตลาดเปิดท้ายพระรามสองนะคะทุกคนมาได้เลยเดี๋ยวรสชาติต้องไปชิมแต่ว่าลีลานี่คือเกินร้อยทุกคนค่ะว้าว ปังมาก สำหรับใครที่อยากมากินเดี๋ยวทิ้งเบอร์ให้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็รายละเอียดใต้คลิปนะคะของพี่เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคนเดี๋ยวไปชิมกันจ้า นี่ต้องขอบคุณคุณพี่เขาด้วยนะคะเขาปิดเพลงให้เรานะทุกคนเราถึงได้ถ่ายนะขายอะไรคุณพี่ทายอินให้นิดนึง
แกงจ้ะข้าวแกงลาดลีจ้ะ
โอ้ข้าวแกงน่ากินมากข้าวแกงที่ไหนเนี่ย
ข้าวแกงลาดลีจ้ะ
ลาดลีลาดลีทุกคนค่ะ ว้าวน่ากินน่ากินน่ากิน
กระดูกกับหน่อไม้กระดูกกับหน่อไม้พอๆกัน
อ๋อ มีแต่กระดูกกับหน่อไม้นะทุกคนแต่ว่าพี่เขาจะไม่ให้กระดูกนะจะให้แต่หน่อไม้นะคะ เห็นไหมทุกพี่ค่ะหน้ากล้องค่ะตักกระดูกเยอะเลยค่ะ ดีมาก นี่เขาขายขาย
เยอะอยู่แล้วเพราะ
ขายจริงก็แบบนี้นะคะทุกคนอีกหนึ่งอย่างทุกคนค่ะที่ชิเน่ชอบกินมากถั่วสามชั้นผัดออกหวานๆแม่เอาถั่วแบบไอ้ไม่ใช่เอาหมูแบบแน่นๆสามชั้นแบบจุกๆแม่อย่าให้เสียหน้านะ เอฟ ซี มาซื้อต้องได้เยอะๆเหมือนกันนะแวะมาได้นะคะทุกคนที่นี่รับโครงการจากรัฐทุกโครงการนะคะขอบคุณลุงตู่ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ถึงที่คอนโดแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ซื้อข้าวมา เอามาฝากเนี่ย หน่วยรักษาการพิเศษประจำตึก มีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทักนะว่าฉันไปแอลนางหรือเปล่า ไม่ใช่นะจ๊ะ คนเราแบ่งข้าวอั่นไปหนึ่งกล่องนะคะ ของชิเน่ก็จะเป็นปลาเค็มนะคะ กุนเจียง กุนเจียง แหนมนะคะ นี่ข้าวเขาก็จะเป็นแบบข้าวหอมมะลินะคะ ทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็คือชิเน่แบบว่านอนแล้วก็เพิ่งตื่นมากินตอนเที่ยงคืนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนก็ผ่านไปประมาณหกชั่วโมงนะทุกคน แล้วเขาก็จะมีแตงกวา ต้นหอม แล้วก็เน่ทำมะนาวหายไปไหนไม่รู้ แล้วก็นี่เป็นน้ำปลาพริกนะคะ ทุกคนนี่พริกใส่แบบเรียกว่าอะไรอะไม่ใส่น้ำปลาเยอะนะคะ ใส่เป็นพริกนะทุกคน ทางฝั่งนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมฝั่งนี้ก่อนทุกคน ไม่ได้ใส่น้ำปลานะทุกคนค่ะ มาจ้ะ อืม อืม อร่อย อร่อยกุนเชียง มีความเค็ม ความเปรี้ยว ความหวาน ลงตัวเลยทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นปลาเค็ม กุนเชียง แล้วก็แหนมนะ ข้าวเป็นข้าวหอมมะลิ แต่ว่าตอนนี้ก็จะแข็งออกมานิดหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าหกชั่วโมงแล้ว อืม ใช้ได้เลยนะ ทุกคนดูเม็ดข้าวสิ เม็ดข้าวเขาสวยนะ เป็นข้าวหอมมะลิเนี่ย มาค่ะทุกคนค่ะ คำนี้แบบพริกยั่วๆนะจ๊ะ พริกยั่วๆนะจ๊ะ มาเลยจ้า อืม ห้าสิบบาทไม่แพงเลยนะทุกคน ห้าสิบบาทได้สามอย่างอะนะ เน่คิดว่าไม่แพงนะ แล้วหลังจากที่เน่ถ่ายอ่ะ คนก็มาเยอะมาก อืม อืม อร่อยทุกคน สำหรับใครนะคะที่อยากไปกินนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ search map แผนที่เลยนะคะ ว่าตลาดเปิดท้ายพระรามสองนะคะ เข้าขายทุกวันนะคะ ทุกคนตั้งแต่สามโมงจนถึงสองทุ่มนะคะ เดี๋ยวชิเน่จะลงรายละเอียดนะคะ ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันเนาะทุกคนค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะทุกคน <laughs> บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เจอมะนาวแล้วจ้าทุกคนค่ะ ขอบีบหน่อย ทันไหมเนี่ย บางจริง ก้ามปูอย่างดีเลยนะ ไป เขาบอกระวังนะ กระเทยอย่าเข้าใกล้ไฟ เดี๋ยวไฟไหม้กระเทยนะคะ มา ตลาดเปิดท้ายพระรามสองนะคะทุกคน มาได้เลย เดี๋ยวรสชาติต้องไปชิม แต่ว่าลีลานี่คือเกินร้อยทุกคนค่ะ ว้าว